สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า โซฟามือสอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์ที่เราจะเล่านี้สืบเนื่องมาจากว่า ที่บ้านได้สร้างบ้านใหม่ คือเดิมทีก็มีบ้านอยู่แล้ว แต่เป็นบ้านที่ทางคุณยายยกให้คุณแม่ และสภาพของบ้านมันก็เก่ามากแล้วค่ะ พอแม่เก็บเงินสะสมได้ แม่ก็เลยกะว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่ จนกระทั่งก็สร้างบ้านหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เข้าไปตกแต่งภายในบ้าน มันก็มีอยู่บ้างค่ะจากบ้านเก่าที่เคยมีอยู่ แต่สภาพมันก็ผุพังไปหมดแล้ว แม่ก็เลยกะว่าอันไหนที่ใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อน แต่อันไหนที่ยังไม่มี แม่ก็เลยกะว่าจะซื้อใหม่ มาถึงวันที่แม่ชวนเราไปดูพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เพื่อที่จะซื้อเข้าบ้าน ในวันนั้นเราก็ไปด้วยค่ะ เรายังคงจำได้เลย เราน่าจะอยู่ประมาณม.ต้น แม่ชวนเราไปที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเป็นร้านที่ใหญ่มากๆ คือพอเข้าไปดูแล้ว ราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูง แม่ก็สู้ไม่ไหวค่ะ แม่ก็เลยชวนเราไปดูอีกร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านที่ขายพวกเฟอร์นิเจอร์มือสอง แต่สภาพยังคงดีมาก พอไปถึงที่ร้าน แม่ก็ไปสะดุดตาเข้ากับโซฟาเซตหนึ่ง เป็นเซตโต๊ะรับแขก พอแม่เห็นแม่ก็ชอบและถูกใจมาก มันเป็นโซฟาพร้อมกับโต๊ะ และมันก็เป็นสีดำ คือแม่ชอบมาก เนื่องจากว่าที่บ้าน คือก็จัดอยู่ในโทนที่เป็นขาวดำ แม่ก็ถามเราว่าโซฟาชุดนี้สวยไหม เราก็ตอบว่าโอเคแล้วค่ะ และพอสอบถามราคาแล้วปรากฏว่า ราคามันถูกจากอีกร้านหนึ่งมาก ซึ่งร้านก่อนหน้านี้เป็นงานมือหนึ่ง แต่สภาพมันก็ดูใกล้เคียงกันมาก คือยังคงดูใหม่ แม่ก็เลยตัดสินใจตกลงที่จะซื้อเลยค่ะ ในเย็นวันนั้นทางร้านก็มาจะส่งให้ถึงบ้านเลย แม่ก็เอาไปวางไว้ตรงหน้าทีวี คือเป็นจุดที่เอาไว้นั่งเล่นดูทีวีค่ะ ในคืนแรกที่เราแม่และพ่อได้นั่งดูทีวีกันอย่างมีความสุข บนโซฟาตัวใหม่ที่เบาะนุ่มๆ จากเดิมก็แค่นั่งพื้นเอาค่ะ พอได้โซฟามาแล้วแม่ก็สบายอกสบายใจเอามากๆ แต่เหตุการณ์หลังจากนั้น หลังจากที่แม่ได้ซื้อโซฟาตัวนั้นเข้ามาไว้อยู่ในบ้าน มันก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นภายในบ้านค่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราเอง เราจะมีห้องส่วนตัว อยู่ใกล้ๆกับห้องที่ดูทีวีนั่นแหละค่ะ ในคืนนั้นสักช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนได้แล้ว ตอนนั้นเราก็เข้านอนแล้วค่ะ แต่ทีนี้เรารู้สึกปวดฉี่ ก็เลยลุกขึ้นเดินออกมาจากห้อง เพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ ตอนนั้นภายในบ้านก็ปิดไฟมืดสนิทแล้ว เราก็เปิดไฟแค่ในห้อง ที่ส่องสว่างออกมา ก็พอเห็นลางๆอยู่ค่ะ ตอนนั้นเราก็สลึมสลือแบบง่วงนอน เราก็เหลือบมองไปฝั่งที่เป็นโซฟานั่งดูทีวีนั่นแหละค่ะ เราเห็นแวบแรกนะ เราเห็นเหมือนกับว่า มีคนนั่งอยู่บนโซฟาตัวนั้น ตอนแรกก็เข้าใจว่าพ่อยังไม่นอน แต่พอเราลองกระพริบตาดูแล้วอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่า ไม่เห็นว่ามีใครอยู่เลย เราเองก็เลยคิดว่าเราตาฝาดไปเองแหละ เราก็เลยไม่ได้สนใจ ก็เดินไปเข้าห้องน้ำ และก็เดินกลับเข้าห้องปกติ เหตุการณ์ในคืนนั้นก็ผ่านไป จนพอในคืนต่อมา เราจะเป็นประจำเลยค่ะ คือจะลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำในตอนกลางดึกทุกคืนเลย ไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็เป็นช่วงเวลาเดิมนั่นแหละค่ะ เราก็รู้สึกปวดฉี่อีกแล้ว เลยลุกขึ้นแบบงัวเงียเดินออกมาจากห้อง ตอนนั้นมันก็มืดไม่ได้เปิดไฟ เราหันไปดูตรงโซนทีวี เราเห็นเป็นเงาดำๆ ลักษณะรูปร่างเป็นผู้ชาย นั่งอยู่บนโซฟา เราเห็นแบบชัดๆเลยค่ะ ตอนนั้นเราก็เข้าใจว่าเป็นพ่อนั่นแหละค่ะ เพราะในบ้านหลังนี้ไม่มีผู้ชาย มีแค่พ่อคนเดียว ทีนี้เราก็เลยตะโกนถามไปว่า พ่อ ทำไมมันนั่งมืดๆอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะคะ นี่มันก็ดึกมากแล้ว ทำไมยังไม่นอน เราก็พูดไปอย่างนั้น เราก็เลยถามต่ออีกว่า พ่อ ทำไมไม่เปิดไฟล่ะคะ เราก็เลยง้างมือไปกดสวิตช์ไฟ พอไฟสว่างปุ๊บปรากฏว่า เราไม่เห็นอะไรเลยค่ะ มีแต่ความว่างเปล่า ตรงโซฟาไม่มีใครนั่งอยู่เลย ตอนนั้นเราตกใจมาก เพราะเราเห็นจริงๆ คือเราไม่ได้ตาฝาดเลยค่ะ จังหวะนั้นก็รู้สึกกลัวเข้ามาแล้วค่ะ เราก็เริ่มนึกถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็น และเราก็รีบเดินไปเข้าห้องน้ำ พอตอนขากลับ เราไม่กล้าหันไปมองตรงโซฟาตรงนั้นอีกเลย พอตื่นเช้ามา เราก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังค่ะ เราก็เลยถามแม่ว่า พ่อได้ลงมาดูทีวีตอนประมาณเที่ยงคืนไหม แม่ก็บอกว่าไม่นะ เพราะว่าพ่อนอนอยู่ในห้อง เราก็เลยพูดกับแม่ว่า สิ่งที่เราเห็นนั้นน่าจะไม่ใช่คนแล้วค่ะแม่ แม่ก็ยังคงถามว่าเราตาฝาดหรือเปล่า เราก็บอกว่า หนูไม่ได้ตาฝาดนะแม่ หนูเจอแบบนี้มาสองคืนติดๆแล้ว ในคืนแรกหนูก็ไม่แน่ใจหรอกนะ แต่พอคืนที่สองแหละ หนูก็มั่นใจแล้วค่ะ ว่าไม่ใช่คน จนพอในคืนถัดมา เราก็ไม่กล้าออกมาเข้าห้องน้ำคนเดียวเลยค่ะ ในคืนนั้นก่อนที่เราจะเข้านอนก็จัดการทำธุระเรียบร้อย จนตลอดทั้งคืนเราไม่กล้าออกจากห้องเลยค่ะ มาถึงเรื่องของแม่เราบ้าง แม่มาเล่าเราฟัง หลังจากที่เราเล่าเรื่องที่เราเจอให้แม่ฟังไปแล้ว ตอนแรก แม่ก็ไม่ค่อยจะเชื่อเราหรอกค่ะ จนกระทั่งพอแม่ได้มาพบกับตัวเอง ในเย็นวันนั้น แม่เผลอหลับไปบนโซฟาตัวนั้นแหละค่ะ สักช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆแล้ว คือในวันนั้นเรากับพ่อไม่ได้อยู่ที่บ้าน คือช่วงเวลานั้นมันก็ใกล้จะค่ำมืดแล้วค่ะ แต่แม่ก็ยังไม่ตื่น ทีนี้ แม่มีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันอึดอัดหายใจไม่ออก พยายามส่งเสียงร้องเรียกให้คนมาช่วย แต่ก็ไม่มีเสียงเปล่งออกมาเลย มันเหมือนจะเป็นความฝัน แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ แม่ส่งเสียงร้องไป แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากปากแม่เลย ตอนนั้นแม่เหนื่อยมากแล้ว แม่เห็นว่า มีร่างของผู้ชายคนหนึ่ง มานั่งทับอยู่บนหน้าอกแม่ คือแม่ไม่ได้เห็นหน้าตาหรอกค่ะ แม่เห็นรูปร่างเป็นลักษณะของผู้ชายเป็นเงาสีดำๆนั่งทับอยู่บนอก ในความรู้สึกของแม่แม่บอกว่ามันนานมากพอสมควรเลย จนแม่เหนื่อยหายใจไม่ออก ตอนนั้นแม่คิดว่าแม่ไม่น่าจะรอดแล้ว จนกระทั่งทีนี้จู่ๆ พ่อก็กลับมาบ้าน พ่อเห็นว่าแม่นอนอยู่ซึ่งมันเป็นช่วงหัวค่ำ คือที่บ้านของเรา ช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างกลางวันกับกลางคืนก็เป็นช่วงหัวค่ำนั่นแหละค่ะก็คือห้ามนอน พ่อก็เลยรีบเข้าไปปลุกแม่ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของแม่มากที่พ่อเข้ามาปลุกก่อน พอแม่รู้สึกตัวแล้วแม่ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อก็บอกว่า นั่นแหละที่เขาบอกว่าห้ามนอนในช่วงหัวค่ำ แม่ก็เลยนึกถึงเรื่องที่เราเคยเล่าให้แม่ฟังว่า เราก็เคยเห็นร่างของผู้ชายที่นั่งอยู่บนโซฟาเหมือนกัน และแม่ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังค่ะ พอเราได้ฟังจากแม่เล่าเราก็คิดว่า โซฟาตัวนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ เพราะก่อนหน้านี้มันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลย แต่หลังจากที่แม่ได้ซื้อตัวโซฟาตัวนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน มันก็เกิดเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นตลอดเลย ทีนี้แม่กับพ่อและเราเองก็ไม่ค่อยสบายใจหรอกค่ะ แม่ก็เลยไปสืบเรื่องมาว่าเก้าอี้โซฟาตัวนี้ เจ้าของคนเก่านั้นเป็นใคร จนแม่ไปทราบมาว่า เจ้าของโซฟาตัวนี้เป็นของชาวฝรั่งที่เขาได้เมียเป็นคนไทย สาเหตุที่เขาต้องขายโซฟาเซตนี้เนื่องจากว่า ที่บ้านเกิดเหตุการณ์ขึ้น คือคนที่เป็นผัวฝรั่งคนนั้นแกเสียชีวิตในบ้านหลังนั้นค่ะ และได้ข่าวมาว่าแกเสียชีวิตตรงโซฟาตัวนี้แหละ ส่วนสาเหตุการตายนั้นไม่แน่ใจค่ะว่าเป็นอะไร และหลังจากนั้นเขาก็เลยประกาศขายยกเซตทั้งบ้านและเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านเลย มีคนที่เขาซื้อไปก่อนหน้าที่แม่เราซื้อมาอีกค่ะ เขาก็เจอเหมือนกัน เขาบอกว่า คือพอไปนอนบนโซฟาตัวนั้นแล้ว รู้สึกไม่ค่อยสบายตัว มันอึดอัด หายใจไม่ออก และมักจะเจอเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านเหมือนกัน เขาก็เลยขายต่อ จนกระทั่งมาถึงแม่เรานี่แหละค่ะที่ซื้อมา หลังจากที่แม่เรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับโซฟาเซตนั้นแล้ว แม่ก็เลยไม่เอาไว้ค่ะ แม่นำไปขายต่อให้กับร้านเดิมที่ซื้อมานั่นแหละค่ะ โดยที่แม่ก็ไม่ได้บอกสาเหตุนะว่าเป็นเพราะอะไร และหลังจากนั้นมาปรากฏว่าที่บ้าน ก็ไม่ได้เจอวิญญาณของผู้ชายคนนั้นอีกเลย นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาร่วมสนุกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้สำหรับใครที่มีประสบการณ์หลอนๆอยากจะมานำเสนอให้กับทางช่องได้เอามาเล่ากันนั้น ก็สามารถส่งมาทาง inbox แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆได้เลยค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ